นี่คือร้านนวดเล็กๆ ที่เราสองคนสร้างขึ้นมากับมือ เราชื่อก้อยค่ะ เคยทำงานออกแบบอย่างเอาเป็นเอาตาย อยู่กับเพื่อนร่วมงานเก่งๆ เจ้านายดีๆ ได้สร้างอะไรใหม่ๆทุกวัน แต่ทุกวันของเราก็เต็มไปด้วยงานที่ต้องรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย บางทีวันหยุดก็ไม่ได้หยุดจริงๆ เราใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับหน้าจอ ตรวจงานลูกน้อง กินข้าวบนโต๊ะทำงาน เหมือนเวลาทั้งหมดของชีวิตเป็นของงาน เราทุ่มเทเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองคู่ควรกับตำแหน่ง และพร้อมรับโอกาสดีๆ ที่จะได้เติบโตในสายอาชีพสำหรับเราการได้ไปนวดไม่ใช่แค่การนวดผ่อนคลายเล่นๆ มันเหมือนช่วงพักยกของนักมวยที่ได้เข้ามุม มีพี่เลี้ยงดูแลฟื้นฟูร่างกาย เพื่อจะได้ลุกขึ้นสู้ต่ออีกครั้ง เราเคยพูดเล่นกับแฟนว่าไปเรียนนวดสิจะได้มานวดเรา แล้วเขาก็ไปเรียนจริงๆ แบบที่เราก็ไม่คิดว่าจะจริงจัง จากคนไม่เคยคิดจะนวดกลายเป็นคนที่ค่อยๆ เข้าใจร่างกายและอยากใช้มือของเขาดูแลผู้อื่น เขาเรียนจบออกแบบมา และทำงานกราฟิกในกรุงเทพอยู่พักหนึ่ง แต่กลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาชอบ ก่อนหน้านั้นเขาก็ลองทำหลายอย่างนะ เปิดร้านกาแฟเรียนตัดผม แต่มันก็ยังไม่ใช่ เราเคยออกแบบป้ายให้วัดป่า เราให้เขานวดเจ้าอาวาสดู ด้วยความที่เราอยากเอาใจท่าน ทั้งที่จริง ๆ แล้วเขาก็ยังนวดไม่เก่งเลย แต่พอเจออาการจริง ๆ เขากลับบ้านไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมทุกวัน เขาฝึกเพื่อดูแลคนอื่นมาถึง 5 ปี ส่วนเรากลับละเลยตัวเอง แม้จะเคยเดินกันคนละทาง แต่สุดท้ายเราเลือกที่จะก้าวไปพร้อมกัน เพื่อสร้างพื้นที่เล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความตั้งใจในการดูแลกันและกัน และแบ่งปันความใส่ใจนั้นให้กับผู้อื่นด้วย จากวันนั้นถึงวันนี้ นี่คือก้าวแรกของร้านนวดถึงเส้นนวดไทย